อะไรใคร กูไม่มีความสำคัญกับพวกมึงเลยใช่ไหม กูไม่ให้พูดมึงก็ยังรักกู มึงเคยรักกูบ้างไหมมึงบอกให้กู
ยี่สิบเจ็ดธันวาคมสองห้าหกแปด
รักกูไหมเพื่อน
รัก
รักแล้วมึงพูดทำไม มึงมึงปากมึงบอกว่ารักเนี่ยมึงไม่แต่มึงไม่รักแล้วมึงพูดเนี่ยกูไม่ให้มึงพูดใช่ไหมกูไม่ให้มึงพูดใช่ไหมมึงตอบมาสิว่ากูไม่ให้มึงพูดใช่ไหมน้อย ทำงานเท่าอะไรวะ นี่ไงพวกมึงเชียวมึงทำให้โลกกูขึ้นหน้ากูยังไม่ทันจะรับตัดตูดไปเลยกูไม่กลัวมึงหรอก มึงไม่ต้องมองเดี๋ยวซ้ายแลขวาหรอกมือมึงถือไม้ปากยังอ้าไม่หุบเลย อะไร อะไรใครใครตบมือใครอะไร อะไรไม่อะไรใคร
พยายามมันเอาไมค์กูจะพูด
ไหนก็มึงพูดอยู่เนี่ยมึงพูดอยู่เนี่ย แน่แน่มึงมึงมึงด่าแห้งๆกูกูกูรู้นะ กูอย่างมึงมึงด่าอย่างนี้กูรู้นะมึงด่าแห้งๆเนี่ย ใครเขาก็รู้นะมึงอ้าปากเนี่ย ใครด่าผมบอกเนี่ย มึงนะ มึงไง แม่เขาบอกเนี่ย มึงแล้วมึงมึงกูไม่ให้มึงออกจากวง ชอบกันนะสิ ทำมาไปเลยนะ
จริงปะ
ลิเกดิ นี่เป็นลิเกหรือกุมาร
ไทย มันน่ะจะนะบอกว่าหิง
มันมันถามว่า
ยี่สิบเจ็ดธันวาคมสองห้าหกแปด
คอยคุมตัว
เมียงน่ะน้ำมันน่ะจังไงมองน่ะนะโมจะนะมกระเนี่ยมานะบัดเจ้าเนี่ยมาเอ๊ะ
ถ้าหากว่าขัดคำสั่งเราประหารชีวิตได้เลย
มา แกมากระดาษนี่มึงจะนี่อ่ะวะ
ไอ้นี่บ้าแน่ ยัดหาฟ้าทลายโจรใช่ไหมมึงเนี่ยมึงกี่ตัวแล้วเนี่ยไอ้บอล
มึงได้มันน่ะมาจากน่ะมึงนั่งนั่งน่ะมึงจะ
ไทยแลนด์นั่น
โดดีว่าประยงไปไหน
ก็มองไม่
ว่าแกไม่รู้แกตาย
ลำแบบนี้
เดี๋ยวพรเทพกระดาษแล้วขยันลำเหลือเกินมึง
รู้หรือยัง
ไปบ้านสุกัญญา
แล้วบ้านสุกัญญาอยู่ที่ไหนแกรู้ไหม
ไม่รู้
ถ้าหากว่าแกไม่รู้แกตาย
ชีวิตกูเนี่ยเหนื่อยทนได้ หิวทนได้แต่เหม็นกูทนไม่ได้ บ้า
ทีนี้รู้หรือยัง
มันรู้
พาฉันไป
มันไกล
ฮะไกลเหรอ
ต้องรอเรือหางยาวตอนเช้า
ไม่งั้นแกตาย
ลำ เฮ้ยขวานอยู่นั่น โอ้ยกูอยากจะแปลงร่าง เล่นลิเกคืนนี้มันก่อนบ่ายคลายเครียดยังไงก็ไม่รู้
จะพาไปได้หรือยัง
ไปเถอะงั้นไอ้นี้ต้องลำอีก
คุมตัวไป